สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมี mod มาแนะนำใหม่นะครับผม เป็นเกมแนว ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมกับเกมฟาร์มนะครับผสมกันเนาะ ชื่อเกมว่า Supermarket Village Farm Town นะครับผม สำหรับขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับผมก็ กดเข้ามาตามลิงก์ได้เลยนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างเนาะ จากนั้นครับ พอเลื่อนลงมานะครับผมกดที่ดาวน์โหลดไฟล์เลยครับ เจอโฆษณานี้ให้กดกลับไปนะครับ กดที่ Start Download ได้เลยครับ นี่ก็กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ ระบบก็จะโหลดไฟล์ของเรามาให้แล้วนะครับผม นี่รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ นี่ติดตั้งได้เลยครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น อันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างครับ นะครับพอเรากด ตัวเกมนะครับผม ตัวเกมก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราเลื่อนหาแอปพลิเคชันที่เราโหลดมานะครับ ก็คือ Market Village นะครับผม ติ๊กถูกนะครับ ก็กด ด้านบนเลยครับ กดกลับได้เลยครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น MOD เมนูของมันนะครับ ก็ติ๊กสีเขียวนะครับผม MOD ตัวนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถใช้ เพชรนะครับ ได้อย่างไม่จำกัดเลยนะครับผม เนาะ แล้วผมก็กดซ่อนไอคอนไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ติ๊กที่กล่องนะครับผม เข้าไปวางแอปเปิลนะครับ โอเค เติมของลงในสต็อกนะครับเมื่อกี้ แล้วก็เขาก็จะเอามาเติม จะมีลูกค้ามานะครับ เขาจะสั่งแอปเปิลที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับ นะติ๊กถูกนะครับเพื่อรับเงินนะครับผม โอเค level up แล้วครับ มีขนมปังครับมีขนมปัง1แอปเปิล3นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เราต้องปลูกแอปเปิลนะครับเขากำลังสอนนะครับ เนี่ยใส่เข้าไป ก็ให้เราสร้างนะครับ โรงอบขนมปังนะครับ เรียบร้อย นี่เขาให้เราอบขนมปังนะครับ โอเค นะครับ เมื่อกี้มัน Network Error นะครับผมก็เลย มาใหม่ครับกด ติ๊กตรงนี้กดติ๊ก ตรงนี้ใหม่นะครับผมแล้วก็กดอันนี้นะครับ minimize นะครับย่อมัน เผื่อมันมีปัญหาอะไรนะครับ ว่าเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ปิดก่อนก็ได้นะครับ ผมว่าน่าจะต้องเหมือนผ่านช่วงการเล่นเกมนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยลองเปิด ใช้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน นะครับ เรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง MOD ดูนะครับว่า unlimit เกมจริงหรือเปล่านะครับนะ เรามาดูว่าอะไรที่ต้องใช้เพชรบ้าง ขนมปังเมื่อกี้นะครับ เราจะเล่น อ๋อ ได้ นะครับ ก็คือสมมติอันนี้ผมจะบวกกล่องนะตอนนี้ผมมีอยู่4กล่องนะครับ ผมจะบวกเป็น5ลังนะ5กล่อง ใช้2เพชรนะครับ ผมมีอยู่36เหมือนเดิมเลย นะครับ มา กดเข้าไปนะครับ มันจะขึ้น Error ไม่เป็นไรนะครับ กดยอมรับ เห็นไหมกล่องผมก็จะเพิ่ม แต่เพชรไม่ลดนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะ MOD นี้ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ให้สร้าง ตัว ที่ผูกนะครับ เต็มแล้ว quest นะครับ เรียบร้อย นะครับ ทดสอบ MOD ให้ดูเท่านี้นะครับผม มาลองเพิ่มอีกหนึ่งอัน ปุ๊บ เห็นไหม ช่องแล้วก็จะเต็มนะครับ เรียบร้อยประมาณนี้นะครับผม นะผมเทสให้ดูประมาณนี้นะครับ สำหรับ MOD นี้นะครับผมก็คือใช้เพชรไม่จำกัดนะครับ ใครชอบถ้าฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ลิงก์ดาวน์โหลดทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย